สบายดีพี่น้องถักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องโบสกูสุกุลเดอกลมาเบิ่งพี่น้องหลังจากบเกเือนแล้วกะบ้านทำกะสี่หกแน่น้อยหนึง่งเพราะว่าตั้งแต่โบเกเือนแล้วเขากัยังพันไดเมียนมักคักนะพี่น้องน้กกนะนอก็ยังพันด้เก็บเป็นระเบียบพี่หอยปันได <c oughs> <c oughs> กวันซื้อี่กะแมันทำปั๊บระดับดินได้พี่น้องเมื่อีงกะโมมี่เมือเหตุหว่างก็เลยพากันมาคน้น ไม่มากองไว้พี่น้องบอกกุ้งพันกาได้คนมากองไว้พี่น้องไม่กะายังมีไม่ดีๆหลายอยู่ได้พี่น้องเป็นไม่สิบสงสิบแปดสบายดีบอกกุ้งสบายดีพี่น้องพักทายสบายดี่อแมพี่น้องเด้อคนไม่กองไว้ จัดเป็นระเบียบไปน้องใส่อันนี้ห้องข้างในที่แรกข้าโบงว่าจนี่ละมันถือขีดตมมันเปื่อยถึงน,น้ำตลอดนะกะชีเก็บเ,เมียพี่น้องหลังจากที่ข้าโบงกันแล้วเออหกเออแน่เขาใส่ต้องได้ใส่มาได้ไใส่ไม้ไดตอกขึ้นไปนะโบทั้งเพิ่งวันแรกก็ปะหยาีนี้วัแล้ไม่เท่าเรียมมากเก็บระเบียบพีน่น้องเก็บอามาไหวหัวไม่มีแต่ไม่ดีๆที่ใส่ได้เหมืนอนแต่ว่ามันเปื้อนขีดป,ปูนมันเลยนะมีแต่ ทำาจากใช้งานชุดนหน้าเอาไปเฮ็ดอันนี้ก็ได้เกาะคัวทางหลังาก็ได้เนาะแม่นจ้า,จากบใหม่อ่ากบใหม่มันกะแม่ใหม่ซื้อใหม่แล้วได้พี่น้องแต่อันนี้มันเปื่อนขีปูนมันก็นเลยคือว่าใหม่เก่าแต่ที่จริงมันยังใสได้เบิร์ได้พี่น้องเป็นใหม่ดีๆทั้งนั้นเลยคันเห็ดห่านซีดีเนาะบอกกุ้งคันเห็ดห่านใส่คือชีดีเนาะ ยัังมน้องยังจะได้ใส่อยู่จะไดเ้เห็ดตอกเห็ดมาบอนตีบนอนนี่เด้ไม่เห็นครัวนี่หละกจัดอแม่นแมนแมน่มีแต่แรกฉันทับเมื่อพูดเลาวจริงๆเก็บรายละเอียดแล้วก็มัดข้างในนะบอยมันกนะุ้งเนาะอันนี้จะเอาไว้ทำนี้ก่อนก่อนคนที่น้ำนะบ้านจะติดตรงนี้ยังใส่ได้บัดเฮาอันมุ้งเพดานเนาะก็ยังใส่ได้อยู่พี่น้องเห็ดมาขึ้นสูงๆเพราะว่า มุ้งเพดานมันกะสีสูงอยู่พี่น้องอันนี้มามันสั่นไปเฮ้ยเสียงเสียงผู้บ่าวน้อยน้องเบ้นพี่น้องเอ้ยวันน้พาน้องนอนมาลินเนาะมาอยู่เวคือส,สบายน้องนอนท์ก็มีหมูแล้วพี่น้อง กะหกลายเฮายังไม่ให้ได้มีอันคักพี่น้องเป็นเซตมาเล็กนๆน้อยๆก็ขั้นอ่าอยากเก็บไปรังไฟก็ได้เด้อพี่น้องเหมื่อยบ่บปะกุง้งให้ค่อยซอยบ่เดี๋ยวก่อนยังขยำมาถึางมาซอยก็ได้ยัง,ยงตัวนังนัดก็กำพอดี <c oughs> มืัอนี้กับแดดเป็นมือเนาะแต่ว่ามันแดดอีกมืออื่นมันมืดอกะน่าชีได้คนดินทรายเขาเแหอนเลยเนาะน่าชีได้คนดินเขาเแหอนเพราะว่ามันเป็นขี้ตมให้น้องไทยแล้วก็ทางหน้าทางขั้นที่เอาเข้ามามันก็ี้เป็นขี้ต่อมประเภทป็นป่าไหมก็เลยว่าให้มันแดดเป็นมือสองมือจะชีคคนเขาอันนี้ก็ประมาณจักมือหนึ่งกัแล้วคนเขาเนาะมันบวไรประเด้ทางด้านห้องครัวทางด้านหลัและกันหนักก็คือทางหลังนี่แหละห้องหนึ่งกับห้องน้ำสองห้องถ้าว่าคนจริงจังก็มือหนึ่งก็แล้ว มันปัญหาคือมันบวดแดดไวหน่อยม,มันหักกแดดวันนี้น,น,นะนั่นแหละเพวาวในกระโปรงต้องวนมือเนาะแม่นเอยถมือนี้มันแดดกับมือพื้นน่าจะได้ขนเนาะแม่นแะนน,นทางในกับวาวไล่เอาไปนองคนมาใส่กันงานหนักก็คือทางด้านห้องครัวนี่แหละเพราะว่ายังบา้านเลยใส่จักดีเลยอันใหม่พวกนี้ใส่ได้หมดเลยดดดดได้ได,ได้เอาไปกบใหม่ มาซอยกบใหม่ได um, er, ้ใส okay. okay. ่งานได้หมดได้หมดเนาะมายังดีๆเลยเดนนี่จะต้องให้ไปเก็บไมลน้อยเด้อโอเคโอเคสบายกันพี <S <S ่น้องสบายดีพี่น้องเปลี่ยนเบ่ากงพี่น้องคนพ้นไม่ไงคนพ้นหน่อยเก็บมาเรียกไม่ต้งขามไปก็ได้เบนนี้ก็ได้เนี่ยบนคอยเมียน กียดหลายเมื่อนี้ยไปได้พาน้องมนุษย์อกอ,กอกมานำ่น้องาเลยเพราะว่าตอนทำมาประมาณตอนเที่ยงเที่ยงเนาะมันแดดเนาะ <S <S นนมาปั๊บทางในปั๊บดินทางในแล้วอะไรก็เลยเออกมาเก็บไม้เก็บแางทางนอกพี่น้องเะบ่งทางล่างด้านข้างด้านหลังเป็นได้พี่น้องงามอยู่บะเนาะบ้านเฮาการตอนนี้การ ได้ท่าดินนักทว่าเอาดินเข้าเสร็จกันนาชีได้เทพื้นเลยพี่น้องพอเทพื้นแล้วก็ต่อไปกันนาชีเป็น,ปร,ป,รนประตังประตูเนาะประตังประตูกับเบิ้งไปพี่น้องว่าจะเอาตัวใดก่อนซามิงนี่จ้ะแต่ว่าจะเอาตัวใดก่อนทว,ว,ว่าแล้วเทพื้น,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 นประตู แมือนพราะว่เลบาปประตูนี่ถ้าเขาบ่มีจะแทรกก็อยู่ได้เลยเนาะงานเป็นพี่ๆแต่เราเพื่อนอยู่ได้เลยเนาะเพราะว่าคันสำคัญกับเทเพื่อนกับบาปประตูสองอย่างนี่ถือว่าโอเคแหละสมิงกะคนใหม่น้อยมากองไว้แล้วพี่น้องส่วนใหม่ใหญ่เปลี่ยนไฮบริงกุ้งเป็นคนมันกะนักเติบ อไอมัน I mean. ไม่แบะพี่น้องเก็บเอาไว้ใสอีกมันก็นยังดีๆอยู่ถอแต่ขี้ปูนมันจับพี่น้องมันก็เลยไายคือแบบมันเก่านะแต่มันยังใสได้อยู่จะมากล้องเว้ยมืดฝนมาแล้วพี่น้องอ๊าไว้ตั้งฟางปูก็ได้เกี่ยวด้วยซองพรมีอาพ้นจิตตกเลย คอยว่าตกแรงๆนี่ตกแน่นอนทีแรกลมกับบาดกุ้งว่าคันมันแดดมาออื่นนี่อาจจะได้ค้นดินเขาเพื่อนเลยพี่น้องแต่อาจจะบม่ได้ค้นเลยพังเบิง้งพังเบิ้งมาออื่นเนาะคันฝนบปตกไม่สิแปดไม่เซนเด็กลมวอยๆมาแล้วพี่น้องเดี๋ยวนี้ก็ประมาณสักสี่โมงแรงเลยค่ำ เอาตปูด้วยซอนตปูน้ำลายอดิบคนแล้วละจ้าพี่น้องคนมากองไว้ บ้านเฮาก็แป้นไปหลายเตหรือก็เป็นไหม่เศษเล็กๆแน้อยๆดอกคัน่บลาวมนีิกามื่นจังมากเก็บต่อก็ได้เก็บไปแน่พี่น้องยังยังเบืองน่ะเอาไ้อนี้เอาซ้ำา้วยก่อนซทํามูลถึงผลมาเยอะเติบแล้วเนาะปุ่นมู๊ปูได้นีเพราะต้องมามื้อาน้องอันนนไหลไหลมูตัวนี้เลยใชระเบื้แล้วใ้าวาสิเทพื้นี่ก็สิเอารายเพิ่ม สองรถแล้วก็แห่ปูนรถเท่าไรก็บากุงดินไซรถหกแสนโอ้รถหกแสนรถหกแสนหลกรถประมาณหกร้อยหน่อยเนาต้องได้สร้างมาเพิ่มอีกแล้วเนาะขึ้นสู่สวรรค์นะบวละห้าสิบพันแต่ว่ามันปั่ไก่เาไม่ลดไก่ไปแก่ละช่วงนี้บ่ได้ดอกช่วงโควิดนี่ยิงแถวสวรรค์นี่เพิ่นล็อกดาวน์พี่น้อง คือไปใส่บด้เลยแต่ทางเซโนเนี่ยังไปใส่มาใส่ไดอยู่สวัสดีแ้วแระพี่น้องโอเคแล้วจะมจมาเมนก็บมามียนไมเไปทะเก็บแน่เนาะมึงจะพาลูกมะลินจังบอเหยีด็ตะปูคื่นนี่โอุ้่มฝนไดมันทำอื่นมันแดดมันมืมันพื้นจะได้ขนเดี๋ยวบิงพี่น้องทางเบิ้มมาแล้วใช่ไหมแมนแมนด้ไปลังหมอกฝนมาพี่น้องพังเบิ้มมึงเถอะ อาดแดดก็มีบาบ่ได้เนาะฝากผนคอยคำลงแรงและจ้าพี่น้องเด็กน้อยก็พากันหาใส่เบ็ดขบเขากำลังเคียวงามพี่น้องข่อยหยาบเนาะนาสี่ห้ากะไซห้ากะไซเด็กน้อยเพิ่นก็มานั่งเล่นพี่น้องแรงแรงอากาศมันเย็นเอากะแวะเล่นสักก่อนพี่น้องแวะพักผ่อนสักก่อนพักผ่อนอากาศมันก็หน้าแบบนั่งเล่นดีเนาะนน หน้าซีมีห่านเลยเนาะมันยังบดเจริญเด้บากกุยังแบบเพื้อนซานบรรทองยังยังบลายนังหลินเองในโค้งนะครับมันมีบนนั่งหลายโซนธรรมชาติเนี่ยท่นมีหันข้าหันอาหารก็คือซีดีป่าปลาอันนี้เขาเรียกปลาที่เนาะมาหม่ามือหน้กับปลาปอนงานนี้เขาใส่เบ็ดยังกับบากุ่งเบ็ดปลาเบลือเบ็ดกบท่ามันแดดมือนี้มันแดดน้าสีได้ใส่เบ็ดก ต่ไม่น่าใช่มันเป็ดปลาก็ใส่ใส่ตำเห็นกลมเงยกลมเงยอยู่พี่น้องหน้าจะห้ากัมาใส่บริบาลเซฟิโกน่าจะทีมงานเหาทีมงานจับกลมเริ่มเป็นเพื่อนเท่ากะนหนุงหนุ่งบ่บ่มีเวลาปันไดแต่กะบ่เป็นยังเนาะบางๆมีเวลากะชวนน้องๆไปหาก็ได้เพื่อนเทาก็คือสีเดี๋ไปหาจอยกินวัดมันใกะไก่ในพยองแถเนาะไก่ทงไฮทงนาเนาะอากหาเซฟิกบเป็ดป่า ถ่ายคลิปเนะาะพาพี่น้องไปเบิ่งธรรมชาติคือชีมีความสุขอีกแบบหนึ่งก็ไม่เหน,หน,นื่อยเนาะแมนมานั่งยไไื่มสิ่งาดเลยมานั่งแบบสุขรูสึกว่ามานั่งมีห้องกินข้าวเนาะแ,แบบชื่อสบายนะพี่น้อง <c oughs> แตกต่างกับอยู่บ้านนะเนาะเดี๋ยวเกมเมื่อยพี่น้องมาแวะเบิ่งธรรมชาติก่อนกลับ <c oughs> บ่อนนี้บนน่อน ก็จะได้พี่น้องคาประจำมาแล้วสิแม่เนาะมาทุกเที่ยวต้องได้แวร์ต้องได้แวร์ลินก่อนวันนี้มันงามไม่นด้มองเล่นพี่น้องอากาศมันก็เย็นดีเนาะมันมีงานข่านี่คือสิดีมีไวรุ่นได้อ่มื้อนี้บวชลายบนน่ะเต็มมื้อถอยนี้เนาะจอดรถลิ็นในนี้ไวรุนวิวมันก็งามนะคนมาถ่ายหูลินบอลกันก็ระลายแถวทางทางเซนิชิมีเห็นพวกวัยรุ่นเข้ามาถ่ายทิกตอกเนาะถ่ายทิกตอกมาเต้นเดี๋ยวนี้ก็ขี่รถเล่อมาอย่างไรไปนอกคา ดามือนาะเจ๊เห็นคนจักบ้านนะเนาะบ้านนะก็เที่ยวเขาถ่าย MV อะไงนันนะช่ิเมน MV เพลงมาเต้นอย่างนี้นะนะชิเมนต่บูว่าเพื่อนเหตุการณ์นอกทุกบ้านเราก็ม <c oughs> ั่วกรรไม่ได้เข้าไปถามให้เราเห็นประเทศเวียดเลยบุกให้เข้าไปไม่ได้เข้าไปถามเพื่อนวิวมันได้พีน่น้องวิวได้บรรยากาศเมืองทางหลงังทางหน้าเมืองทางนี้นกั็แบบ ในในแบบช่องภาคทางนี่จะมีปลาเข่าปลาใหญ่วิวธรรมชาติถือว่าดีเมื่อแล้วนะถ้าว่าไม่เมื่อยเนาะมานั่งอยู่ในถือว่าไฮเป็นปิดถิ่มเลยพี่น้องเองได้มีนั่งกระเชิงจั๊กมองนะสันเบงหาม้งนประมาณหาม้เนาะคลิปนี็ก็ะชิดเลยขอลาไปก่อนเลยเพี่น้องเด้อตอนนี้ก็ค่อยคำลงแรงแล้วหาม้งแรงแล้วพี่น้องกลับเมื่อเห็ดเวียกต่อพี่น้องก็คือเห็ดของอยู่ของกินให้มาน้อยเอาให้น้องอนุ่นหน่อยน่สันเบง ตัวตายมั้งแม่งอันนั้นทำจำเนี้อไร้เลยไปแล้วไปแล้วแม่งนี่นนั้นวินเข้าก็ตัวตายพี่น้องเฮ้ยการคอยขับลงแล้วเนาะการชี้เลยขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปใหม่ฟ้าใหม่พากกันใหม่เด้อพี่น้องเด้ออันนี้เห็นว่าซีวิ้งต้มไม่แน่นันนาเลยคือกิ่ตาจะหวานมึงจะมี่ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องอ่ากุ้งบาลาน้องอนุนเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ทุกทุกช่อง ขอบคุณนะลายคลิปใหม่ภาพใหม่พาพกับใหม่มไมด้เพีนน้องเด้อสบายดีสวัสดี